อ่าสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ตอนนี้แจ็ค ไม่ค่อยอยู่นะครับตอนนี้แจ็ค แจ็คไป แจ็คขอไปดูงาน ที่ประเทศนอกกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้ทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใด ก็ให้ สมปรารถนา ทุกคนนะครับ ขอให้ ขอให้ทุกคน มีเงินมีทองนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ ขออำนาจพระศรีรัตนตรัย ขอปกป้องคุ้มครองทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ในทุกด้านนะครับ